กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเส้นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ แอดต้อยบ้านนานะครับ แอดต้อยบ้านนานะครับ ให้มานะครับให้หลักหก หลักสอง หลักหก หลักสองนะครับ สองตัวนะครับ สี่ห้า สามหก สองเจ็ด แปดหนึ่ง สองหก สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง สี่ห้า สามหก สองเจ็ด แปดหนึ่ง สองหก สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดต้อยบ้านนานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ แอด เค อี นะครับ แอด เค อี นะครับ ให้มานะครับให้หลักห้า หลักหก หลักห้า หลักหก สองตัวต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวนะครับ แอด เค อี นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ หวยดังวัดป่านะครับ หวยดังวัดป่านะครับ ให้หลักหก หลักสี่ หลักศูนย์ หลักแปด หลักเก้า หลักสาม ให้หลักหก หลักสี่ หลักศูนย์ หลักแปด หลักเก้า หลักสาม เน้นนะครับ เน้น เน้นหลักสี่ หลักแปดนะครับ หลักสี่ หลักแปดนะครับ วิ่งบนนะครับให้หลักแปดนะครับ เด่นแปด วิ่งแปด ลูดแปดเลยนะครับแปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดหนึ่ง วิ่งล่างนะครับให้หลักสี่นะครับ เด่นสี่ วิ่งสี่ ลูดสี่เลยนะครับ เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยดังวัดป่านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ channel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ